แล้ววันนี้นะคะแตงโมก็มาทำตามคำขอนะคะ มีคอมเมนต์จากผู้ชมนะคะ อยากให้แตงโมพาทุกคนไปดู Everyday Bag ที่ใช้งานง่ายใช้ได้ทุกวัยให้ทุกคนได้ดูกัน ใบนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานนะ เป็นรอยยากมากๆเลยสะพายนะคะ ก็ให้ความรู้สึกที่สวยหรูดูแพง จึงทำให้เวลาใช้งานนะจัดระเบียบได้ดีมากๆเลย จะมีใบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Muse by KANEKOJI ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แตงโมก็มาทำตามคำขอนะคะ มีคอมเมนต์จากผู้ชมนะคะ อยากให้แตงโมพาทุกคนไปดู Everyday Bag ที่ใช้งานได้ทุกวันค่ะ แตงโมเลยคัดเอากระเป๋า Everyday Bag นะคะ ที่ใช้งานง่ายใช้ได้ทุกวันให้ทุกคนได้ดูกัน จะมีใบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่แบรนด์แรกกันเลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่หลาย ๆ คนคงจะชอบกันนะนั่นก็คือหลุยส์วิตตองนั่นเองค่ะ และกระเป๋าหลุยส์วิตตองที่แตงโมคัดมาให้ทุกคนดูในวันนี้นั่นก็เป็นน้อง Neo Noe นั่นเองนะคะ Neo Noe นะคะที่แตงโมให้ทุกคนดูจะเป็นหนัง EPI นะขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานค่ะ และด้วยรูปทรง bucket นะคะทำให้ใช้งานง่ายมาก ๆ เลยจุของได้เยอะ และตัว Neo Noe นะคะ ก็มีสายสั้นและสายยาวทำให้ใช้งานได้หลายรูปแบบค่ะ จะสามารถถือคล้องแขนหรือว่า cross body ก็ได้นะคะ ขึ้นไหล่ก็ได้ด้วย อีกหนึ่งรุ่นที่แตงโมอยากแนะนำนะคะ นั่นก็คือเจ้า Gucci Horsebit 1955 นั่นเองค่ะ ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋า cross body ขนาดใหญ่นะคะ และด้านในก็ยังแบ่งอีกหลายช่องอีกด้วย จึงทำให้เวลาใช้งานนะคะ คือจัดระเบียบได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเวลาสะพายนะคะ ก็ให้ความรู้สึกที่สวยหรูดูแพง นอกจากนี้ให้ความรู้สึกที่คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงอีกด้วยนะคะ และแอบกระซิบนะว่าตอนนี้ Gucci Horsebit ราคาขึ้นสูงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทางร้าน KANEKOJI ของเรานะคะ ยังขายราคาเดิมอยู่ถ้าใครอยากสนใจมาช้อปปิ้งนะคะ มาที่ร้าน KANEKOJI ได้เลยค่ะ และ Gucci Horsebit 1955 นะคะ ก็มีหลายสีหลายวัสดุค่ะ ทุกคนสามารถเลือกสีนะคะที่เข้ากับตัวเองได้เลยค่ะ และนี่นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แตงโมแนะนำเลยเช่นกันนะคะ นั่นก็คือ Prada Saffiano นั่นเองน้องนะคะเหมาะที่จะเป็น everyday bag มากๆเลยนะคะ ด้วยทรงที่เป็นกระเป๋าโทสนะคะทำให้จุของได้เยอะมากๆ ใบนี้นะคะ สามารถจะสะพายเป็น cross body ก็ได้นะคะ หรือว่าจะถือคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ เหมาะสำหรับเป็นกระเป๋าของสาวออฟฟิศมากๆเลยค่ะ มากันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ กระเป๋าใบนี้เป็นใบที่แตงโมอยากจะหยิบมาใช้เป็น everyday bag มากๆเลย แต่ว่าเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือเจ้า Fendi by the Way นั่นเอง ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าที่มีดีไซน์เรียบหรูนะคะ เหมาะกับการถือใช้ไปทำงานมากๆเลย นี่สวยมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะกว้างขวางมากๆเลย แบ่งเป็น 2 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องซิปตรงกลางทำให้จัดระเบียบของได้ดีมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องควานหาของให้เสียเวลาเลย และ Fendi by the Way นะคะ จะสามารถสะพายเป็น cross body ก็ได้ หรือว่าจะถือคล้องมือก็ได้นะคะ คือสวยแล้วก็ยังสามารถใช้ได้อีกหลายแบบด้วย อีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะที่จะเป็น Everyday Bag ก็คงหนีไม่พ้นเจ้า Balenciaga Classic City นั่นเองค่ะ เป็นกระเป๋าที่มีดีไซน์แปลกตานะคะ แต่ว่าก็มีสไตล์มากๆเลย ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทานนะคะ ไม่ต้องคอยระวังว่าเวลาใช้งานจะเป็นรอยไหม เพราะว่าน้องเป็นรอยยากมากๆเลยค่ะ และเป็นกระเป๋าที่สามารถสะพายใช้งานได้ทุกวันเลยนะคะ เวลาสะพายไม่เจ็บไหล่เลย เพราะว่าตัวสายนะคะ จะมีที่รองบ่ามาให้แล้ว หรือว่าคุณผู้ชมนะคะจะสามารถถือคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ใช้งานง่ายมากๆ เช่นกันนะคะ ด้านในจุของได้เยอะด้วย มีช่องแบ่ง มีช่องซิปนะคะ สามารถใส่ของได้หลายประเภทนะคะ จัดระเบียบได้ดีมากๆเลยค่ะ และ Balenciaga Classic City นะคะ ก็มีหลายสีหลายขนาดให้เลือกนะคะ ตัวอะไหล่ก็มีหลายสีให้เลือกเช่นกัน ทุกคนสามารถเลือกใช้ได้ตามสไตล์ของตัวเองเลยค่ะ มาถึงรุ่นนี้กันบ้างค่ะกับ Celine Belt Bag นั่นเองนะคะ น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ คนที่ชอบกระเป๋าเรียบๆใช้งานง่ายก็ต้องใบนี้เลยค่ะ เหมาะที่จะเป็น everyday bag มาก ๆ เลย Celine Belt Bag นะคะ ถือว่าเป็นกระเป๋าทรงเหลี่ยมที่ไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปนะคะ และด้านในสามารถใส่ของได้เยอะอีกด้วย ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆ แล้วก็เป็นสายยอดนิยมมากๆนะคะไซส์นาโนที่มีทั้งสายสั้นนะคะ สามารถคล้องแขนแบบนี้ได้ หรือว่าสายยาวนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับกระเป๋า Everyday Bag นะคะ ที่แตงโมมาให้ทุกคนดูกันในวันนี้ ชอบใบไหนคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แตงโมด้วยนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้นะคะแตงโมขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ